ลุงบอกว่าไม่อยากกินมากินอีกแล้ว เสร็จเมนูนี้ก็คือ ตำผลไม้ก็มี ลุงชิมไปแล้วมาดูอาหารเรา หุงข้าวร้อนๆ เสร็จแล้ว แกงกะหรี่ใส่กล่องไว้ อยากก็มาอุ่นกิน ขอหน่อย สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้ะ มากิน ตำขนมจีนนำกันจ้ะพี่น้อง ดูค่ะ องุ่นถูกมาก กิโลสามขีด รู้ไหมเท่าไหร่ ร้อยบาท อยู่ไหนเราไม่รู้ ทั้งส้มทั้งมะนาวไปซื้อมาวันนี้เยอะมาก มา มากินช่วยกันหน่อยพี่น้อง มาค่ะ มาโซยนำกันพี่น้อง ขอกินแซ่บๆ ไม่ได้กินมาหลายเป็นเดือนแล้วอะ เป็นไปเมืองไทยก็ไม่ค่อยได้กินเพราะอะไร นี่แหละ เป็นโรคกระเพาะนี่แหละไม่ค่อยได้กินอาหารพวกนี้นะ วันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มสิ ดูกระเทียมโทน ตำใส่กะปิ กะปิเอามาจากภูเก็ต เห็นช่อง ขอ ช่องน้องอายเนาะเอ่อ เค พี พี อ่ะเพิ่นกินไปแต่แซ่บไปแต่แซ่บ หมูกรอบ หมูกรอบย่าง อร่อย ประเทศเดนมาร์กหมูถูก หมูถูกไก่ถูก วันนี้เหมือนได้กับข้าวมากินฟรี เพราะว่า เอ่อ กรมแรงงานอ่ะ เขาจะให้ปีละสี่สองพันบาทเนาะถ้าจะเป็น เกือบสองพันบาทนั่นแหละ ก็เลยได้อาหาร วันนี้ไปซื้ออาหารมา เขาจะแจกทุกปี สำหรับ สมาชิกเนาะ กรมแรงงาน อร่อย มากินองุ่นช่วยหน่อย ถูกกว่าบ้านเราเยอะมาก ผลไม้ ผลไม้ถูกจริงๆค่ะ เพราะว่าที่นี่มันเยอะเนาะ เพราะมันใกล้ประเทศสเปน มันใกล้ตุใต้ตุโปรตุเกส ถามว่าอะไรแพง ที่ประเทศเดนมาร์ก ส่วนมากพวกอาหารทะเลอาจจะแพง ไม่กินนานมาก นี่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้า ทำโปรแกรมลดน้ำหนักอยู่ค่ะ น้ำหนักเพิ่งลงได้ หนึ่งกิโล แปดวันเจ็ดแปดวันเนี่ย ถ้าเรามัวแต่ตามใจปากก็ไม่ไหวนะ เพราะอาหารอ่ะ เราทำนะเราทำกินเองมันจะอร่อยใช่ไหม น้ำหนักช่วงนี้ขึ้นเร็วมาก เพราะว่าหนึ่ง เราแบบ อายุเริ่ม เขาเรียกอะไร อายุเริ่มมากขึ้นเนาะฮอร์โมนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะ อืม คำนี้เพื่อเธอ น้อง คอเนี่ย ไม่ได้กินเผ็ดนานแล้วค่ะ อันนี้ใส่สี่เม็ด ลองดู ไปห้างมาวันนี้ได้อะ เต้าหู้ปลา ลูกชิ้นปลา ในห้างเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าในเมืองไกลแล้วค่ะ สามจากบ้านไป ห้ากิโล เป็นห้างค่ะไปกินค่ะขาใหญ่ แต่ก่อนอยากได้อะไรต้องเข้าในเมือง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าในเมืองค่ะ มีทุกอย่างแหนมก็มี มีทุกอย่างเลยค่ะเลยนะ เอเชียเนาะ ง่ายค่ะ ง่าย ไม่เหมือนสมัย มาใหม่ๆเออยี่สิบปีที่แล้วเนาะ อยากจะร้องไห้อะ อยากกินอะไรก็โน้นรอเข้าไปในเมืองลูกสาวบอก แม่ อยากกินตำมะฮุ่ง กว่าเลิกงาน พูดถึงแต่ก่อนเนาะ เลิกงาน กว่าแม่จะเลิกงานลูกก็ สมัยลูกมาอยู่ด้วยเนาะ อดีต อืม ไม่ง่ายค่ะ กว่าจะนั่งรถเข้าไปในเมืองก็สมัยแต่ก่อนรถไฟฟ้ามันยังไม่ถึงสนามบินเนาะยังไม่ถึงจุดนี้ ต้องไปนั่งอยู่นู่น อีก สี่ห้าป้าย แต่ก่อนยังไม่มีตรงนี้ไง รถไฟฟ้าตรงนี้สนามบินเขาเพิ่งเริ่มพศสองพันสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด จำได้ เข้าหมวดทำงานพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละ มีเวลาก็มานั่งทำคลิปเมาส์มอยเนาะ อร่อย กินเบื่อแล้ว สตรอเบอรี่ไม่อยากกินละ กินหลายวันละสองวันละ ชิมองุ่น องุ่นดำ น้ำตาลเยอะนะองุ่นดำอ่ะ กินอะไรก็ช่วงนี้แบบ เหมือนกับแบบอะไรเรียกอะไรนะ ล้างแช่น้ำเกลือ อืม อร่อย อืมลูกใหญ่มาก ฉ่ำค่ะ เดี๋ยวจะไปให้เพื่อนที่ทำงานกิน กินไม่หมด วันนี้จะหอบ จะเอาผลไม้ไปเนาะ ทั้งแอปเปิลทั้งส้ม เอาไปให้เพื่อนที่ทำงาน กินไม่หมดค่ะ ดูค่ะ จะเก็บไว้แค่สองลูกหรือสามลูกเอาไว้ตำเอาไว้ตำผลไม้วันหยุด ไส้กรอกก็ไม่กิน <laughs> ไม่อยากกิน โอเคค่ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ